ตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วล้อลาก ตู้ใหญ่ๆ เสียงแน่นๆ มาแนะนำลูกค้าต่อกันไปครับ GD หนึ่งห้าศูนย์แปด สิบห้า นิ้วดอกใหญ่ๆ แล้วดูลูกเล่นการปรับเขาด้านหลังหนักหน่อยนะครับอึ๊บ โหพร้อมออกงานครับ ลูกเล่นการปรับเต็มๆ เพิ่มแบต สิบสอง โวลต์ได้นะครับ เชื่อมได้นะครับ เสียบกีตาร์ได้ ไมค์สายเพิ่มได้ ตัวเขาเองมีไมค์ลอยให้ สอง พร้อมรีโมทครับ โอ้หน้าแจ่มๆแบบนี้เลย ลูกค้าใครกำลังหาลำโพงดอกใหญ่ๆ ไว้ออกงานอยู่มีไมค์พร้อมร้องเพลงคู่แบบนี้ GD หนึ่งห้าศูนย์แปด ฉันจัดให้ไปใช้กันราคาไม่แพงครับ ลองฟังเสียงดู เฮ้ย GEDI-G ทำเสียงถึงๆอยู่นะ ใครหาลำโพงบลูทูธแบบลากออกงานงบไม่ต้องแพงมากๆ แต่เสียงลั่นๆ แบบนี้เสียบขาลำโพงเป็นลำโพงตั้งได้เชื่อม ที ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยมาตัวนี้ครับ แนะนำจริงๆสำหรับลูกค้าทุกท่าน งานตัวใหญ่ๆ งานดีๆ แบบนี้ราคาไม่แพงแน่นอนนะ ฉันจัดให้ลูกค้าไปใช้กันแบบเต็มที่เลยครับ เก็บเงินปลายทางนะ แกะของเช็คของก่อนชำระได้ด้วยนะ จัดไปเถอะครับ แบบนี้ราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ